เช้าที่ผ่านมาชาว Bhutan มีโอกาสได้ชื่นชมความงดงามของพระราชพิธีอภิเษกสมรสของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกและนางสาวเจซุนเปมาหญิงสามัญชนวัย ยี่สิบเอ็ด ปีไปติดตามบรรยากาศของพระราชพิธีได้จากคุณ Chairat Thomya รายงานจากเมืองปูนาคาประเทศ Bhutan ค่ะ
ครับตอนนี้ผมอยู่ภายในบริเวณที่เรียกว่าทรงของเมืองพูนากานะครับซึ่งทรงนั้นแปลว่าสถานที่ที่รวมเอาทั้งปราสาทป้อมปราการและก็วัดไว้ในที่เดียวกันแล้วก็เป็นสถานที่ที่ใช้ประกอบพระราชพิธีอภิเษกสมรสระหว่างสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเคเซอร์นำเกลวังชุกกับนางสาวเจตซุนเพมาซึ่งตอนนี้ก็ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุกไปเมื่อประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเราจะย้อนกลับไปดูงานพระราชพิธีอภิเษกสมรสที่สวยงามตระการตากันในครั้งนี้ครับ สมเด็จพระราชาธิบดีและพระคู่มั่นนะครับเสด็จพระราชดำเนินมายังถึงงานพิธีนะครับเมื่อเวลาประมาณ แปดนาฬิกายี่สิบนาทีหลังจากนั้นก็ได้เสด็จขึ้นไปในบริเวณภายในทรงหรือที่เรียกว่าปราสาทและก็ที่เป็นวัดนะครับเพื่อประกอบพิธี
ད ལྟོ མི དབང མངའ བདག རིན པོ ཆེ མཆོག རྫོང གཅིག
ทางศาสนา ทรงแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองปูนา คาซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่านะ
ལ སོགས ད ཨ ཞེ རྗེ བཙུན པད མ ང བཅས ར ཞབས དྲུང ཕུན སུམ ཚོགས པའི མཐོང གྲོལ ཡོད སའི གི ས གོ དེ ནང ལུ
ครับ สร้างขึ้นเมื่อปีสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ โดยจับรุง ชาวังนำเกลซึ่งก็ถือว่าเป็นบิดา
མི དབང མངའ བདག རིན པོ ཆེ མཆོག ལུ ཏེ བཀྲ ཤིས པའི གི ཁ དར འདི
ของ Bhutan นะครับหรือว่าเป็นผู้ที่
ཏེ ཕུལ གནང དོ ཟེར ཞུ ནི ལགས།
ก่อตั้งประเทศนี้ขึ้นมานะ ครับแล้วก็ร่างของท่าน
ཏེ དེ ནང ལུ ཁ དར བརྗེ སོར གནང དོ མི དབང མངའ བདག རིན པོ ཆེ མཆོག ཨ ཞེ གི ཕུལ གནང མི འདི མངའ བདག རིན པོ ཆེ གི བཞེས།
ยังคงถูกเก็บรักษา อยู่ที่ทรงแห่ง นี้นะครับ
སྐྱབས རྗེ རྗེ མཁན རིན པོ ཆེ དང མི དབང མངའ བདག རིན པོ ཆེ མཆོག དེ ལས མི དབང འབྲུག རྒྱལ བཞི པ མཆོག
ในพระ ราชพิธี นะครับสมเด็จพระราชาธิบดี จะ ได้รับผ้าพันคอซึ่งเป็น
དེ མི དབང
สีมงคล
འབྲུག རྒྱལ བཞི པ མཆོག གིས སྦེ དེ མི དབང
ห้าสีนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนอำนาจ จากท่านจับ
རྒྱལ པོའི ལྕམ ཨ ཞེ རྗེ བཙུན པད མ ལུ
ดรุง ในขณะที่สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีซิงเย
དེ ད གནངམ ཨིན མས ཟེར ཞུ ནི ལགས།
วังชุก
ད ནི ང འདི གནངམ ཨིན མས ཟེར ཞུ ནི།
พระราชบิดา ก็จะเป็นผู้ พระราชทานผ้าคล้องคอ
དེ མི དབང མངའ བདག རིན པོ ཆེ མཆོག ཁོ ར
ที่รับ มาจาก
དེ མ གཅིག ཀུན འདུས ལུ
จับดรุงให้แก่
ད ནི ང སྐྱབས རྗེ རྗེ མཁན རིན པོ ཆེ གིས སྦེ
พระคู่มั่นนะครับนั่นก็คือนางสาว
དེ མི དབང འབྲུག རྒྱལ བཞི པ གི སྐུ མདུན ལུ སྦེ ད ནི ང ཞུ ཞུ གནང མི གི ཤུལ ལས དེ མི དབང ཨ ཞེ རྗེ བཙུན པད མ གི ཨེ དེ ཁ ཐུག ལུ སྦེ དེ མི དབང འབྲུག རྒྱལ བཞི པ མཆོག གིས སྦེ ད ནི ང ཞུ སྟེ གིས སྦེ དེ མ གཅིག ཀུན འདུས ལས ཆོས ཁ བྱོན ཏེ གིས སྦེ།
เจซุนเพมา หลังจากนั้นครับสมเด็จพระราชาธิบดีก็จะพระราชทานมงกุฎซึ่งก็จะทรงรับมาจากทาง
ཨ ནི
ด้านหน้า
འདི ད མི དབང མངའ བདག རིན པོ ཆེ མཆོག གིས སྦེ
แท่น บูชาจับดรุงนะครับ ให้แก่พระคู่มั่น
མི དབང རྒྱལ བཙུན
แล้วก็ประกาศ
ཨ ཞེ རྗེ བཙུན པད མ
แต่งตั้งเป็น สมเด็จพระราชินีแห่
མཆོག ལུ
ง Bhutan นะครับอย่างเป็นทางการ
རྫོགས གནང ཡི ཟེར ཞུ ནི ལགས།
หลังจากนั้นครับทั้งสองพระองค์ครับก็จะเสด็จพระราชดำเนิน ไปที่ลานกว้าง
དེ ལས
กลางทรงนะครับเพื่อประกอบพระราชพิธีอภิเษกสมรสโดยจะมี
གྲུབ ཆེན དབང སྤྲུལ དེ ལས
สมเด็จพระสังฆราชเจเคนโปนะครับเป็นผู้ประกอบพิธีแล้วก็นำสวด
ཨ སི ལ སྤྲུལ སྐུ དེ དེ བཟུམ སྦེ
และก็หลังจากนั้น ครับก็จะมีงานเฉลิมฉลองขึ้น
མཆོག སྤྲུལ རིན པོ ཆེ ར ཧུལ
ที่บริเวณภายนอก
ཆོས གྲགས སྤྲུལ སྐུ
ของทรงแห่งนี้ครับ
ཆོས ཉིད རང ཤར དེ ཡོངས གྲགས ལུ ཏང རིན པོ
จุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับเป็นอยู่บริเวณรอบนอกของทรงนะครับซึ่งจัดไว้ให้สำหรับสื่อมวลชนได้ทำข่าวนะครับแต่สถานที่ในการประกอบพระราชพิธีอภิเษกสมรสนั้นจะอยู่ทางด้านหลังของรูปภาพผืนใหญ่นี้นะครับซึ่งทางด้านของสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีนะครับหลังจากนี้ก็จะได้ออกไปบริเวณสนามหญ้าซึ่งจะอยู่ข้างๆทรงแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะได้ทอดพระเนตรการแสดงที่ประสบนิกรจากทั่วประเทศนะครับจะได้มาแสดงถวายหลังจากนั้นก็จะเปิดโอกาสให้กับประสบนิกรที่มาอวยพรให้กับทั้งสองพระองค์วันนี้ได้เข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดนะครับก่อนที่จะเสด็จกลับไปที่กรุงทิมพูในวันพรุ่งนี้ก่อนที่จะมีงานเฉลิมฉลองใหญ่อีกครั้งที่สนามกีฬากลางกรุงทิมพูในวันที่ สิบห้า ตุลาคมครับ